สั่นละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ยินดอก เออ อีอิหยังคือได้กินก่อนหมู่
เอาพ่อก็เลยกินกบมูอยู่ด้วยล่ะ
กิน
เย็นตาใส่หมอหนึ่งเจ้าอยู่ใส่เฝ้าลงมา
อืม เออเออ
กินข้าวและกินปลา
รอแม่นมอยู่อะ
ไม่น้อง
แม่น มแม่ว้าลงมาเถอะ
หูว่ากูหนักกันให้ถือซอยกูแค่ละหูกูละหูอีหนึ่งถือหูหนึ่งอีหนึ่งถือหูหนึ่งแต่ถ้ากูหนักมาโพด
เออ
เขาก็อยู่ดูแลแฟนเขาอยู่แล้ว
เออตำรวจไปจัดการแม่งแหม
เขาเว้ย เขาบ่เห็นว่าผู้ยกล้างอยู่ทวนทวนทวนอยู่
เดี๋ยว
เป็นไหนแล้วล่ะกูเหลือตุนว่าเศร้าสู
เดี๋ยวบอกเจสามมาซอย
แม่หนูแม่หนูไม่ได้ถึงเปิดร้านน้ำมูตีพะนะไม่เห็นมันเมียแบบโอ้
มาแล้ว
ทุกคน มือแรงแกงหน่ายสว่างนะลูกแม่เหลียวไม่เห็น
บ่ได้ละกันยาง
เอา
แล้วก็ย่างเบิดอยู่ในเบิดย่างเบิดทุกอย่าง
เอิ้นแม่ยายวาให้แหน่เทิงรถน่ะ
ที่แม่อยู่น้ำกันกับว่าปูออกกันตั้งเขาไปในแม่
จากว่าสิย่างไปหา
นางบอกว่านางปลูกแล้วเห็นติง
ปลูกอยู่
แม่นบ่
อยู่ว่าสั่นเห็นติงอยู่แต่ว่าเตอเอา
เอา การปลุกคนมาปลุกให้ลืมตา
บอแม่นค่ะสิบอมือตานาสิติ่งก็คือติ่งขึ้นมาดังแล้วก็ตุ่มลงมา
เออ
ว่ากูป่วยที่เรา
แต่อีตุ่นค่ะ
เสียใจบ่
ถ้ายังบ่มื่นตากันถ้ายังบ่มื่นตากับสีดาไม่ยายไก่
ฮะ เสียใจบ่ เสียใจบ่
พอบ่เห็นคนมาปลูก
แต่พี่น้อง
เอา
ลูกแม่ลูกแม่เต้ยล่าสิ
เอา
ฮะ
ไปเลยพะนะ
เอาไปค่ะ
เขาน่ะยืนรอบักโดน
บอกบอกบอกมันแน่ว่ามึงแม่สิบนี่ละมีสุรินทร์ไม่ต้องไปร้อยเอ็ดก็ไปเลยบอกมัน
เออ ไป
อาจจะกินปลาหมึก
โอ้ยหวานกรุบ
แล้วกระเป๋าผิดทาง
เกี่ยวอยู่ติ
ว่าจะท่านี้มันกินนี่
นี่ผู้สนับสนุนแพทย์เลยพี่น้อง
แพบ <laughs> ผู้ใดให้มาแพบนี่
คนยกล้างหายมากค่ะ
คนยกลังอีสามติ
อืม คนยกล้างส่วนตัว
สวยสวย
สวัสดีค่ะ
ยอดนี้ไม่ยังวันนี้
จะเป็นหยังเนาะเอ้ย จะเป็นหยังแต่ละมือจากเดี๋ยวย่างไปก่อน
ไม่ยังกินบ่
แต่ที่แน่ๆเขามาเด็ดมือแล้วค่ะ
นี่เด้พอดร้านค้าไปทางไหนจ้า
แม่ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าแม่บ่ได้อยู่บ้านนี้
นึกว่าน่าจะอยู่ข้างหน้า
แสงแสงเอาไปนี่แสง
อืม
เอาตังสิบบาท
เลิศเลขสิออกศูนย์ศูนย์หนึ่งบอ
เก็บ เก็บได้อยู่เด้สิบบาท
ได้ได้ได้ ว่าเขาออกมาซื้อตับกหุ่งก็ได้หาบาทได้สิ
มันจะออกหนึ่งหา
ได้สิบบาทเดียวที่หาไม่ออกดูเท่
ได้ละละสิบบาท
แต่ว่าผู้สูงดีพี่น้องได้สิบบาทเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ติปจักบาทบาทเดียวก็บ่ได้
ได้แล้วสิบห้าบาทหรือสิบห้าบาท
ยิ้มจนเขียวเหียง
หาว่าเถอะพอจนพอจนสั่นอยู่เดอยๆๆๆยิ้ม
ไม่น้มแม่ว่าอาการบ่ดีก็เลยบ่ได้ลงมาพี่น้อง
ฮะ เขาคือบ่ย่างไปข้างหน้า คือจะเป็นเห็นสหกรณ์ข้างหน้า
ก็จะลงหากินเขาวเลยซื้อไปให้แม่นมแม่ว้าเอา มีหยังกินก็ได้
ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่ง
กล้องเขาเขาคือบ่ออกมานำ
ฮะ
นี่ดิ
เอา
นี่ดิ
กล้องเขาต้องให้สต้องให้สาวอันตำรวจถือนี่คือ
เอา
กล้องขาวขาเม
ก็ขนอง
ต้องเขาต้องถามแม่
เออ จอดแต่ขาแม่อยู่เด้นี่
ปวดเหี่ยวว่ะ
นี่เด้บัตรงานลูก
บอ
มาเอาเขาไปกินแล้วลูก
เออ เออเออไปไปเฮ็ดกินยา
เขาคือว่าไปทั้งพี่
มุ่งกันเลย
เออ นี่แม่ไปทางนี้
เหตุการณ์ไทยบ้านเพิ่นบ่
โอ้งานเขาอยู่หัน
เออบ่บ่กล้าย่างไปแม่นบ่ยากเพิ่นดอก
ไปยากเจ้าภาพเพิ่น
แต่เพิ่นจ้างเราก็แพงพอ
อือตัว
ประตูวัดทางนี้บ่คือประตูวัดทางเฮาเนาะ
แรงแล้ว
แมน
ประตูวัดเพิ่นเป็นคือจั่งปราสาทของพระพุทธรูป
แม่น สุรินทร์ประตูขอม ประตูขอม
แต่ว่ามีพระธาตุพนมนำเลย
ใส่
อันนี้พระธาตุพนม
ยอด
ยอดยอดยอด
หั้นเด้รถบัสออกไปแล้ว
มื้อนี้ก็สิยับย้ายใส่สวยไปพู้นล่ะพี่น้องอำเภอหนองฮี
อืม
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ว่าดีๆเด้อพี่น้อง
พี่น้องใครอยู่ไกลก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นั่น
เอาเข้าไปทางนี้คือเป็นตาวิทย์แท้
นั่นเด้ถนนใหญ่เดะนั่นไอ้ไก่
เกิดการว่าเออมันไปทางใด
ถนนใหญ่เดะนี่
ทางนี้เข้าหมู่บ้านย่างเบิ่งเอาถามพี่ถามน้องเบิ่งว่ามีร้านอิหยังขายหยังกินบ่
ข้อยเห็นรถบัสแล่นอยู่หว่างหนึ่ง นั่นเด้รถบัส
เนี่ยควายยังอัพคลิปบ่ได้
เอ้า เดี๋ยวอัดแต่เมื่อคืนอีกเด้อ
อ่ะบ่ได้ดอกมันบ่มีสัญญาณก็สิได้เทื่อละ
หั้นเด้ผู้ใดน่ะ
นี่ร้อยห้าสิบบุญเนาะ
สัญญาณบ่ดี
มีร้านค้าบ่เออ เลิศ
บ่บอกค่อย
ถามเป็นคำตอบ นี่เด้ร้านค้า นี่เด้ร้านค้า แต่บ่มีอิหยังเลย เหมือนแบบเปิดแกล้ง
คิดบ่ออกย้อนว่าลำบากใจ
แกล้งเปิด
ได้หลังคา
ไปเด้อหลังค่ะ
โอ้ย
พรครับเนี่ย
ร้านค้าธรรมดา
หลัง
ไปหาร้านเขาซะเนาะเช้ามื้อนี้เพิ่นก็สิว่าบ่ได้ขายดอกลูกหยุดเอาบุญว่าสิว่า
บอเมื่อคืนเบิ่งหมอลำสอดแจง
อืม
มีหยังบ่อยู่ทางพู้น
คือโพดคือเหลียแต่จะว่าจะว่ารุ่นศอก
ปลาซื้อ
มีปิ้งหมูปิ้งหยังบ่
ซื้อคักซื้อเนี่ยแท้
อ๋อ
มีร้านหยังบ่
มีร้าน มีแต่ร้านค้าค่ะ
อยากกิน
เอา
นั่น
อยากกินอันนี้กินม่วงเออไปไป
ไป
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 นางก่อนให้มันหอดก่อน
ถามเพิ่นและติ
นั่นเด้
บอ
เออไปถามจีกอบ
นั่นเด้
พี่กามีอยากให้กินอยู่บ่ไม่อยาก
มีหยังอยู่บ่
แสงนี่ก่อนหมู่นะเสียงนี่
ไกลบ่
เป็นตาไก่แท้
สามร้อยหรือหาร้อยอดีลูก
โอ้ยจะกินน้ำเต้าหู้
เขาสิพาเจ้าหา
เออ
เจอน้ำพี่น้อง
อีเจมส์ได้อิหยังน่ะ
ปัดปัดป่าตั้งโถ
หมูปิ้งกับน้ำเต้าหู้
ไปแล่นแล่นเรา
สวยว่าให้ถามเขาว่ามาตรง
แดงแนง
บ่ได้เสียค่าข้าวเหนียวดอกมื้อนี้ เพราะว่ามีข้าวเหนียวมาแล้ว เอาวัดป่ากับวัดบ้านตินี่
การเดือดเขาเฝ้าก็มู
คือคนละรั้ววัดป่ากับวัดบ้านบ่ คนละรั้วแหม ปราสาทโอ้ปราสาท เอ้า ปราสาทเต่าทองอยู่นี่
เบิ่งลำโพง
ว่างพก อุ่นอุ่นใจแล้วล่ะพี่น้องสาวหน่อยคือต้นเขา
พู้นนั่นเด้มอไซค์จอดหลายหลาย
เฮ้ยแต่ว่าได้สิได้หยังกินกับเขาก่อนตอนนี้มีเขาแล้ว
มีแคบหมูมีมีแก้วปลาแดกครับ
กูอยากกินแคบหมู
อันหนาวงามมาประสานใจตุกมือกันนะ
เก็บอ่ะ
รถค่ะ แม่
กูลูกกินยังรู้ดู
งานหยางมางานเขาเสืออยู่ที่หอดงัวที่หอดมือหยา
เอาเขาเขาจับเขาประสาท
แม่ต้นอ้อยติ
บอส่วนยางเขาเขาจะไป
เนี่ย
ร้านนี้บอก
บ่พู้น
บอแมนพูดพูดพูด
มอไซค์จอดหลายหลาย แต่คือบ่มีควันมีหยัง
มันมีคนหารักกันด้วยซ้ำ
โอ้ยแต่เรื่องของจอดมอไซค์จอดหลายๆนะไปต่อบาง
อุ้ยบักขามุ้ย
นี่เด็กกูเอา
อุ้ย
หัวควาย
อยาก อยากกินผัดผักบุ้งไฟแดง
ไปบัวบ่ไป
ควายแม่
กล้วยกินดีอยู่
บักขามซุปบ่นี่ เอออยากเลย
อุ้ยบรรยากาศคือบ้านเฮาแท้แซ่บ
อืม
อุ้ยเงินฉันแบบนี้เลยค่ะ
เด้ ยกสูงจั่งซี้เลยติ
แต่ก็นอนหลีแต่กลางเฮียนเนาะ
บอ เงิน สองสันของของหนูนะเดี๋ยวสีเสียเบิ้ง
แบบนี้บ่
บ่
แมน
เอ้า
แต่ของของหนูนะเฮ็ดอันเฮ็ดอันนี้ลงมาเลยเด้เบิร์นเงินเบิร์นเงินแสนกว่าบาทพวก
ป่า
อ๋อ
เฮ้ยตำรวจหานะคะ
หาเงินได้เป็นแสนหมดตัวนี้
สะออนเนาะ
ฉันลำบากลำบนบ่
นี่ติ
หาเงินโซปีกตัว
ป๊าดร้านร้านค้าร้านบักใหญ่แต่ว่าอั่นแนวกินคือสิเป็นบ่ระวังรถเด้อ
แม่นใกล้เบิดแล้วบ่
เป็นอาหารสดบ่รถมาหลายแท้
ขนาดหาเงินแต่ปัจจุบัน
ไปขามลูกข้ามทางบ่มีรถแล้ว
ดีนะเราตัดสินใจมาทางนี้
อย่าลืมว่าเรามีบักโมอยู่เทิงรถหน่วยหนึ่งเดะ
บ่มีมีดปาดแม่คูบอกเขาน่ะ
มาฮอดร้านแล้วพี่น้อง
เอาอยู่ไสหมูปิ้ง
เนี่ย
มีสอง
ถือว่าลอยแต่เราบ่ยุ่งยากเรายังอยู่ในกินกันเลย
โอ๊ยอาหารสด
โหลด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 เนี่ยค่ะ
พู้นพู้น
สวรรค์เกตมาตั้งแต่เมื่อกี้นี่
เออแล้วที่เหลือบนที่ห้องตลาดนี่
อิหยังนี่
โอ้แม่แม่มันจะใส่นี่
ปลาน้อยทอด
อุ้ยเลิศได้ใส่บอเต้าหู้อยู่ใส่
สาวโพดได้ยังกินลูก
ยังไม่ได้ยัง เอาแม่
มีลาบหมูอยู่เดะ เอาลาบหมูอยู่บ่
เอาเอาเอา
กูอยากมันต้องหูบ่ล่ะบ่วะ
หมดแล้วบ่พอคน
ปังปัง
มีหยังแหน่
อันนี้ แซ่บบอบอนะเขาเขาต้องทำใจเลย
เปลี่ยนถุงให้ได้บ่ครับนี่
บอเขามีเงินในกระเป๋าเต้าบาท
เราเป็นของท่านเนี่ยครับ
ปลาทอดเอาอยู่บ่นี่
อย่าลืมนะ
ถุงเยอะ
มึงจะกินน้ำเต้าหู้จะได้ดิ
มาไม่ทัน
แม่ปังปังนี่ทงพระไดจ้า
เอาปลาอยู่บ่
เท่าไหร่
อยากอยากเอาเลย
ป่ะตกกันแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า